สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery และนะเจาะเลขเด่น Thai lottery แฟนเพจใน Facebook นะครับ ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีสูตรดีๆมาฝากกับท่านสมาชิกอีกแล้วนะเรามาพบกันนะแล้วก็ มาพูดคุยนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนในคลิปนี้นะครับ และก็ในภาพนะก็จะเป็นสถิตินะครับแอดมินก็ตัดมาตั้งแต่ที่งวดที่ออก เก้าศูนย์สาม นะ แถวนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลของ การคำนวณนะครับหลักหน่วยบนสองสูตร จับมาชนกันจะได้เพียงแค่สองตัวเลขเท่านั้นนะและช่องนี้นะครับแถวนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลของกองสลากที่ประกาศผลนะครับทีนี้ ในงวดนี้นะครับก็คำนวณได้เลขสองและเลขสาม ผลก็คือออกที่เก้าศูนย์สามเพราะนั้นเลขสามเลขนี้นะครับ นะ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องนะ ในงวดนี้ก็คำนวณได้เลขแปดและเลขสองก็คือสองสูตรนี้ชนกันนะก็ชนกันเพียงแค่สองตัวเลขก็คือเลขแปดกับเลขสองออกที่สองเจ็ดสอง เพราะนั้นเลขสองตรงนี้ นะเข้ามาของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ในงวดถัดมาสองสูตรชนกันก็คือชนกันที่เลขหนึ่ง กับชนที่เลขสอง ออกที่แปดเจ็ดสองเพราะนั้นเลขสองเลขนี้ นะ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ในงวดต่อมานะครับก็คำนวณสองสูตรชนกันที่เลขห้า และเลขศูนย์นะออกที่หกศูนย์ห้า เพราะนั้นเลขห้าเลขนี้นะเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ในงวดถัดมาก็สองสูตรชนกันที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่ง ออกที่ห้าสามศูนย์ เพราะนั้นเลขศูนย์เลขนี้ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องนะครับ นี่แอดมินขออนุญาตเลื่อนนะ ต่อไปก็คือนะ สองสูตรชนกันที่เลขสามและก็เลขเจ็ดในงวดที่ผ่านมานะครับออกที่สี่ห้าสามนะเพราะนั้นหลักหน่วยคือเลขสามตรงนี้ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ การคิดการคำนวณในส่วนของสถิติที่ผ่านมานะตั้งแต่ที่แอดมินกล่าวมาข้างต้นถือว่าถูก และก็งวดนี้นะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น เราจะได้สองสูตรนี้ชนกันสองตัวเลขจะเป็นเลขอะไรตรงนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของสูตรสำหรับเด่นหลักหน่วยบนนะครับในสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองไปพร้อมๆกันนะครับ ก็กลับมาในส่วนของนะสูตรมาตรฐานนะครับสำหรับเด่นหลักหน่วยบนนะครับซึ่งในงวดก่อนนะอันนี้คือสูตรเก่าที่แอดมินได้แบ่งปันไปแล้วนะ ก็มีสูตรนี้ที่เข้านะครับในงวดก่อนก็คำนวณได้เลขศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะออกที่สี่ ห้า สาม เลขสามตรงนี้ นะเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องทีนี้แอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วในงวดที่จะถึงนะครับก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนนี้เด่นหลักหน่วยจะได้อยู่ที่เลขสาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มาดูวิธีทำนะครับ สูตรก็คือเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน ก็คือเลขสองตรงนี้ นะนำเลขสองมาใส่นะครับหลักหมื่น ก็คือเลขหกนะนำเลขหกมาใส่ สิบครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะ ก็คูณสี่คงที่นะครับแปด สี่ สามสิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองนะ ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกตรงนี้นะนำเลขหกคูณสอง หก สอง สิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเลขที่จะบวกแล้วก็นำตัวเลขมาบวกกันนะสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบเอาตัวหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง และนำเลขสองบวกหนึ่งก็เป็นสามตำแหน่งแรกนะครับแล้วก็บวกสามคงที่เป็นหก ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับเด่นหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่สิบหก สคหกหกที่จะถึงนี้จะเด่นตัวเลขมีหกตัวก็คือเลขสาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะและก็อันนี้จะเป็นเรื่องของสถิติของเขานะครับตามนี้นะ สูตรนี้เดินดีนะครับตามนี้ ให้ดูที่มาและที่ไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะแสนหมื่นสิบครั้งที่สามคูณสี่คงที่ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่คูณสองคงที่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่อีกครั้งหนึ่งได้ผลเท่าไหร่ก็บวกสามคงที่บวกหนึ่ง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 ตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเด่นสำหรับหลักหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับไปรับชมครับครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเด่นนะสูตรหลักหน่วยบนในสูตรที่สองซึ่งมีตัวเลขเพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นนะแต่แอดมินจะตัดตัวสุดท้ายไปนะไม่เคยมาเลยนะตั้งแต่ที่แอดมินได้คำนวณมาก็จะสังเกตเห็นว่า หลักนี้หลักนี้และหลักนี้จะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยนั่นเองซึ่งในงวดก่อนคำนวณได้เลขสอง สาม เจ็ดนะตัดเลขแปดทิ้งนะครับผลของกองสลากก็ประกาศสี่ ห้า สามเพราะนั้นเลขสามเลขนี้ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับและนี่ก็เป็นงวดแห่งอนาคตก็คืองวดประจำวันที่สิบหก สคหกหกนะครับเราได้เด่นสำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้นะครับตามนี้ อ่ะทีนี้ เราได้เลขห้า เลขหกเลขศูนย์ ตัดเลขหนึ่งทิ้งนะ เพราะว่าจะเป็นแถวที่เป็นตำแหน่งที่ไม่มาเพราะนั้นให้พิจารณาเพียงแค่ห้า หก และก็ศูนย์นะครับทีนี้เรื่องสูตรอ่ะเรามาดูเรื่องสูตรก่อนนะครับก่อนที่จะไปพิจารณากันก็คือเราใช้ในส่วนของหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขหกตัวนี้นะนำเลขหกมาวางนะครับสิบที่หนึ่ง ก็คือเลขห้านะนำเลขห้ามาใส่หน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะนำเลขสามมาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือสิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขหกอีกนะก็นำเลขหกมาใส่นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดคูณสองคงที่แปด สอง สิบหกเอาแต่หน่วยคือเลขหกมาใส่ไว้อีกนะครับตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สองมาดูนะครับหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขแปดอีกนะครับคูณสองคงที่แปด สอง สิบหกเอาแต่หน่วยคือเลขหกนะก็นำมาใส่ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือร้อยครั้งที่สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะร้อยครั้งสี่คือเลขหกนะก็คือตัวนี้นะแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะอาจจะใช้ตำแหน่งของตัวเลขหลายหลักเหลือเกินนะสูตรนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขมันบวกกันแล้วได้ตัวเลขเพียงแค่สามตัวเลขเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบเอาตัวหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหกก็เป็นสิบสองเอาตัวหน่วยเลขสองแล้วนำเลขสองบวกหกก็เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าตัวแรกนะบวกหนึ่งที่เป็นหกนะตำแหน่งนี้บวกสี่คงที่นะครับก็เป็นสิบเอาหนึ่งเลขศูนย์นะแต่ตัวนี้แอดมินก็ทิ้งท้ายไว้ให้นะเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสำหรับหลักหน่วยบนนะในสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่ห้า หก ศูนย์นะอันนี้ก็เป็นสถิติของเขา ตามนี้ แอดมินตัดมาที่หนึ่งเก้าหกนะแล้วก็อันนี้เป็นสูตร ใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็ ให้ท่านสมาชิกดูตำแหน่งนี้ นะ ตำแหน่งนี้นะ ไม่มาเลย เพราะนั้นเป็นไปได้ไหมเลขหนึ่งจะไม่มาสำหรับหลักหน่วยนั่นเองนะก็จะเด่นอยู่ที่ห้า หก ศูนย์และเมื่อกี้แวบๆนะ สังเกตตรงนี้ห้าหกศูนย์ ในงวดก่อนนะถ้ามาตำแหน่งนี้เด่นห้าหกศูนย์มาที่เลขหกนะครับและในงวดนี้จะมาที่เลขหกไหมก็น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นนะจากสูตรนี้ก็คือเด่นอยู่ที่เลข ห้าหกศูนย์ ถูกต้องไหมครับและอีกสูตรหนึ่งนะก็ตรงนี้ใกล้ๆกัน อ่ะให้ท่านสมาชิกดูสูตรที่สองเด่นที่ห้าหกศูนย์ ตรงนี้มีเลขอะไรบ้างครับสาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เพราะนั้น ตัวที่น่าสนใจก็มีเพียงแค่สองตัวเลขเท่านั้นก็คือเลข หก กับเลขกับเลขศูนย์นะก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็จะขยายให้ท่านสมาชิกดู นะ ตรงนี้ อธิบายตรงนี้พอจะเข้าใจหรือเปล่านะแอดมินก็ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า สูตรนะถ้าสมมุติว่าสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้เดินต่อ แล้วก็สูตรนี้เดินต่อ มันจะเด่นอยู่ที่เลข หกกับเลขศูนย์นะหกกับศูนย์นะครับสองสูตรนะ ส่วนเรื่องของสูตรตัดคู่คี่อันนี้ก็ต้องละไว้ก่อนเพราะว่าทั้งสองสูตรนี้เดินดีจริงๆนะแอดมินมั่นใจนะครับแล้วก็เลย นำสองสูตรนี้มาแบ่งปันแทนสูตรเก่าๆที่มันหลุดไปนะ ในงวดนี้นะครับแอดมินก็คิดว่าจะนำนะตัวเลข ทั้งสองสูตรนี้นะครับมาพิจารณาแล้วก็มาเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมหกหกนี้นะครับเด่นสำหรับหลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์กับเลขหกนั่นเองนะทีนี้นะครับ เลขหกกับเลขศูนย์มีสองตัวใช่ไหม แต่ว่าเราคิดว่า มันน่าจะเป็นเลขอะไรระหว่างเลขหกกับเลขศูนย์ทีนี้แอดมินก็มีในส่วนของเลขที่เป็นเลขดับนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสูตรนะดับหน่วยบนนะว่าจะมีตัวเลขใดนะครับติดดับบ้างนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็นะมาดูกันนะในส่วนของตัวเลข ดับหน่วยบนนะ สามสิบเอ็ดกคที่ผ่านมานะครับก็ เหลือจากเลขดับก็คือสามห้า เก้า น่าเสียดายมากๆที่แอดมินนะมองตรงนี้ด้วยนะ ก็ถือว่านะ ดับเอาอยู่นะเพราะนั้นออกที่สี่ห้าสามมาเลขสามมาเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องทีนี้นะครับตรงนี้ เหลือจากเลขดับก็คือ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด นะทีนี้ สูตรอันนี้นะครับใช้หลักแสนบวกเจ็ดนะหลักแสนก็คือเลขสองบวกเจ็ดคงที่ก็คือเลขเก้าไม่มาหน่วยเห็นไหมครับอันนี้เลขหนึ่ง โผล่มาแล้วนะครับก็คือสิบล่าง ได้เลขหนึ่งเพราะเลขหนึ่งนะจากตรงนี้ สถิติก็คือสถิตินะครับเพราะนั้นเลขหนึ่งไม่มาที่หน่วยบนนะครับและก็อันนี้ได้เลขห้าคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะบวกด้วยสองที่ก็คือเลขห้านั่นเองนะอันนี้ก็คือใช้หน่วยครั้งที่สี่ หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งตรงนี้ บวกสามคงที่ ก็ได้เลขสี่นะอันนี้ใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ นะบวกด้วยนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสอง สี่บวกสองเป็นอะไรครับเป็นหก เพราะนั้น ก็น่าคิดนะระหว่างศูนย์กับหกนะครับอันนี้ได้เลขเก้าคือสิบครั้งที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะบวกด้วยหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าตรงนี้นะครับแล้วก็หลักแสนก็คือเลขสอง นะเอามาเทียบเลยตรงนี้แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองตรงนี้นะครับบวกด้วยนะ หน่วยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าตรงนี้เพราะฉะนั้นดับหลักหน่วยก็คือ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก เก้า สอง เก้า มันก็จะเหลืออยู่ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด นะ ก็ถ้าสมาชิกคิดว่า ระหว่างเลขศูนย์ กับเลขหกเลขไหน คิดว่าน่าจะมากกว่ากันเพราะฉะนั้นภาษีนะครับของเลขศูนย์ สำหรับเด่นหลักหน่วยก็ยังคงอยู่นะครับตามนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะ ก็พิจารณาแล้วก็คือเด่นที่เลขหกแล้วก็เลขศูนย์แต่แอดมินก็จะไม่ตัดเลขหกนะแต่ก็จะเน้นหนักไปที่เลขศูนย์นั่นเองนะครับครับทีนี้เราก็มาที่บทสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเด่นหน่วยบนนะครับสองตัวเราได้แล้วก็คือเลขศูนย์ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขอะไรครับเลขหกนะ จะมาตำแหน่งของหลักหน่วยหรือไม่นะงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับสค หกหก นะก็จะเป็นการทำนายผลสำหรับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะทีนี้เราก็มาในแผงเพื่อสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปหน่วยบน สิบหก สิงหาคม หกหก นะครับแอดมินจะฟันตัวเลขไปที่ ศูนย์นะครับ ตัวรองก็คือเลขหกนั่นเอง สุดท้ายนะครับแอดมินก็ฝากนะในช่องสำหรับเจาะเลขเด่น Thai lottery แฟนเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ถ้าท่านสมาชิกนะออนไลน์อยู่ที่ Facebook แล้วไม่มีเวลาในส่วนของนะเข้ามาดูใน YouTube นะครับ ช่องทางในแฟนเพจใน Facebook ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านสมาชิกจะได้รับชมข้อมูลนะ เพราะนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery แฟนเพจนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากตัวเลขด้วยนะสำหรับหลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์รองเลขหกนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อน สวัสดีครับ